ทั้งสองพรรคแล้วก็รวมทั้งเราด้วยนะ พรรคแปดร่วมรัฐบาลนี่ก็ทำงานใน ฝ่ายประชาธิปไตย มา4 ปีเต็มๆแล้วนะครับ เราก็รักใคร่สามัคคีแล้วก็ยืนในจุดนี้มาโดยตลอดนะแล้วพอมาเลือกตั้งเนี่ยนะก็ปรากฏว่าพวกเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน นะให้มาทำงานต่อนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ รักษาประชาธิปไตยไว้นะฮะ อะไรที่พูดคุยกันยังไม่รู้เรื่องก็เอาให้รู้เรื่องกันซะ นะผมคิดว่า ได้บ้างเสียบ้างอะไรต่างๆอย่างนี้อย่าไปคิดมากเลยถ้าคิดมากนะฮะมันก็จะมีปัญหาเกิดแตกคอกันเผด็จการมันมาใช่ไหมเพราะฉะนั้น นัดในวันที่2นี่ก็ควรจะเอาให้จบซะก่อนนะครับก็ตัวผมก็คิดว่ามันคงจะจบลงได้ด้วยดีนะฮะนะ
แต่ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายยังยืนยันว่าจะเอาคนของตัวเองเป็นประธานสภาแบบนี้มันจะกลายเป็นเหมือนจุดรอยร้าวแรกไหมคะเพราะว่าสุดท้ายอาจจะต้องฟรีโหวตในที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมคิดว่า มันคือไงผมไปทบทวนดู MOU นะฮะ เวลาเรา ได้รับเชิญไปแล้วตกลงนะร่วมกันที่จะทำงานร่วมกันนะมันก็พูดแต่เพียงว่า สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นประธานสภาเลย เพราะฉะนั้นในการที่จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา ถามว่ามีสิทธิ์ไหม มันก็มีสิทธิ์ใช่ไหมฮะแต่ว่า จะตกลงร่วมกันยังไงนะฮะมันก็อยู่ที่สองพรรคเนี่ยพรรคอื่นพรรคเสรีรวมไทยไม่ได้เกี่ยวด้วยนะเพียงแต่ว่าก็ให้กำลังใจให้ตกลงกันให้ได้นะครับเพื่อจะได้ไปทำงานร่วมกัน ผมคิดว่าการทำงานร่วมกันในสภาเนี่ยมันสำคัญกว่านะฮะที่จะแตกหักกันนะฮะ เพราะถ้า สมัยก่อนเราเป็นฝ่ายค้านแล้วยังมีผลงานนี่ และยิ่งถ้าช่วงต่อไปเรามีโอกาสมาทำงาน ให้บ้านเมืองนะเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้รับประโยชน์ จากการทำงานของพรรคร่วม ฝ่าย เราเนี่ย8 พรรคเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะท่านเสรีคะแต่ทีนี้พอดูชื่อของคนที่อย่างทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยเหมือนจะเสนอคุณปฏิพัฒน์อะค่ะทางฝั่งเพื่อไทยเขาอาจจะเสนอคุณหมอชลน่านอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักการแบบเนี้ยหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของความแบบเหมาะสมใครเหมาะสมมากกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมเคยประเด็นนี้เคยยกขึ้นมาถามทีแล้ว ผมก็พูดไปตรงๆนะฮะ เมื่อยกชื่อมาถามผมก็บอกว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยเป็นสสมาแล้วหลายสมัยใช่ไหมฮะเป็น รัฐมนตรีมาแล้วเป็นหัวหน้าพรรคเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านมาแล้วใช่ไหมฮะส่วนทางนี้ก็เป็นสสมา1 ปี 4 สมัยนะฮะ ผมก็บอกว่าในการทำงานของประธานเนี่ยมันต้อง ต้องพอสมควรนะรอบรู้มีประสบการณ์เหมือนอย่างคุณพรเพชรเนี่ยขนาดเป็นผู้พิพากษานะ ศาลฎีกามีความรู้ทางด้านกฎหมายพอมาเจอในสภาแล้วไปไม่ได้เลยต้องเอาออกคุณชวนมาช่วยเหลือใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันผมก็เลยบอกว่า คุณหมอเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่านะครับ มาตอนนี้นะ มาถามผมอีกผมว่าอยากจะพูดแล้ว เพราะพูดตอนนั้นก็หาว่าไปเข้าข้างหมอความจริงไม่ได้เข้าหรอกก็ยกชื่อมาถามผมก็ต้องตอบไปตรงๆใช่ไหมฮะนั้นวันนี้ถามอีกก็ไม่ตอบแล้วล่ะเรื่องนี้ <laughs> นะเดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เพราะทั้งสองฝ่ายนะมัน ผม ถือว่าผมอายุมากกว่านะ ไม่ใช่ประสบการณ์มากกว่านะประสบการณ์ผมอาจจะน้อยกว่าเพราะเราเป็นแค่สสสมัยเดียวแต่อายุมากกว่าเห็นโลกมาก่อนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ต้องคุยกันให้เรื่องนะครับแล้วผมก็คิดว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะ ก็มีประสบการณ์พอสมควรแล้วคิดว่าถ้าแยกออกไปจะเกิดปัญหาเผด็จการจะมานะครับ งั้นคิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องแต่ผลจะเป็นยังไงนะผมตอบแทนไม่ได้นะครับ นะ
เสรีครับเรื่องมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องสูตร 14+1 อะครับถ้าสมมติมีการใช้สูตรนี้จริงๆนักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่าอาจทำให้คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกอะครับอันนี้มองยังไงบ้างครับ
โอ้โหเสียงมันดังดีกว่า คือ มันต้องแยกกันให้ออก นะเลือกประธานสภาก็ส่วนหนึ่งเลือกนายกก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะถ้าเอามารวมกันเดี๋ยวมันตกลงกันไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ใช่ตัวที่ควรจะมารวมกันด้วยนะฮะ ก็ในเมื่อเราสนับสนุนคุณพิธาเราก็สนับสนุนให้เต็มที่แต่ส่วนเรื่องประธานนะฮะมันอีกส่วนหนึ่งนะฮะก็ มันไม่ได้อยู่ที่ผมอยู่ที่ใครหรอกอยู่ที่สองพรรคนี่แหละ นะครับ นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเสียงของสัมภาษณ์คุณเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทอาจจะเสียงเบานิดนึงเดี๋ยวผมไปตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปเร่งเสียงในคอมพิวเตอร์ให้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสัมภาษณ์หมอชลน่านสัมภาษณ์ป้าเสรีนะครับทั้งสองท่านในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลท่านผู้ชมครับอาจจะได้ยินเสียงท่านเสรีเบาหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว